ใช่ค่ะ
อีกประมาณเท่าไหร่
มาเดือนหน้าค่ะ
ขุดมัน
เริ่มขุดกันแล้วค่ะ
นี่แหละครับเดือนหน้าท่านผู้ชมต้องรีบนะครับอุตรดิตถ์ต้องรีบ
โอ้โห หยองมึงไปถึงไหนน่ะ
มาดูเลย
ให้เอาแม่โคมาขุด
นี่นะครับท่านผู้ชม คนขุดเป็นคนที่ช่วยทำงานในไร่มันอยู่ตลอดนะครับ บอกว่าไม่เคยเห็นหัวมันที่ยาวขนาดนี้เนาะ หัวมันยาวแล้วก็ใหญ่นะครับ
ปีนี้เปลี่ยนผู้ช่วยค่ะ
ก็ นี่แหละครับยาว ยังไม่สุดเลยนะ
สุดเลยนะเนี่ย
ไล่ไปไล่มาเมตรหนึ่งได้ไหมนะ
โอ้แขนนะเป็นแขนเลยนะเนี่ย
โอ้ได้นะ ได้ วาหนึ่งอะได้ อยู่
อ๋อเป็นวาเลยเหรอ
อัน
ฝั่งนี้หมดยัง
นี้เราให้เห็นของจริงเลยค่ะ เพราะว่า
เป็นวา
เราใช้ RD2551
แน่นอนเลย
เป็นหลักค่ะ เพราะว่าปีนี้จะใส่ปุ๋ยน้อยมาก
ถ้าคนน้ำอ่างแวะไปติดต่ออาดีที่สี่แยกน้ำอ่างก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แวะไปได้ค่ะ ที่หน้าเซเว่นสี่แยกน้ำอ่าง
แวะไปสั่งได้เลย
ไปสอบถามได้ค่ะ
ต้องวางไว้ตรงนี้ โชว์หน่อยนะครับ
ครึ่งตัวเลยนะเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันนี่ใช้พันธุ์ประมาณกี่ตัน ปลูกยังไงนะครับเล่าให้ฟังนิดนึง
อันนี้ช่วงที่ปลูก มัน8 ไร่เราใช้ประมาณ2 รถใช้เครื่องปลูกอะค่ะ แล้วก็เราจะ มีปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นนิดหน่อย แล้วก็ เราใช้ rd2551 เป็นหลักค่ะ เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าก็ขุดแล้วค่ะ เริ่มขุด เพราะร้านเขาจะเปิดรับซื้อ
อันนี้หมดแล้วเนาะอุ้ยหมด ไปอ่ะ
อันนั้นอะไร
อันนี้ก็หัวมัน
หัวมันของอันนี้
อันนี้
ใช่ไหม ปีนี้ดูแล้วผลผลิตเกินคาด อีกเหมือนเดิม เพราะว่า ปีนี้ฝนตกเยอะ ฝนตกเยอะแล้วมันจะทำให้มันเน่า แต่ของแปลงนี้มันเน่าส่วนน้อยน้อยมากๆที่จะ เพราะว่าลองสังเกต ดูตามต้นได้ ถ้ามันเน่าแล้วใบมันจะเหลือง
ตรงนี้ไหมอ้อมสุดแล้วเหรอ
ยังว่าจะเดี๋ยวจะดูตรงนี้มีเปล่า
อันนี้ยอดยังเขียวอยู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่อายุไขของเขาเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวได้ใบล่างก็จะแห้งนิดนึง
ใช่ ใบล่างก็จะแห้ง เพราะว่าเริ่มจะขุดกันแล้วค่ะ เพราะมันได้ปีหนึ่งค่ะ อันนั้นไม่ต้องขุดเลย อันนู้นมันโผล่ไหม
หัว
กอนู้นหัวไหม
อันนี้แต่ข้างล่างมันไม่เน่านะ
เอาลองเปิด อันนี้จะลองสังเกตได้ค่ะ มันน้ำช่วงนี้จะเป็นน้ำไหลผ่านมันจะเน่านิดหน่อยแต่หัวอื่นยังสมบูรณ์อยู่ค่ะ
เนี่ย
ทางระบายน้ำว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
จะมีความชื้นมากกว่าจุดอื่น
ใช่เพราะว่าน้ำมันแบบมันจะขังแล้วก็จะทำให้มันก็เป็นบางช่วงที่มันเน่าแต่มันไม่ได้เน่าเยอะค่ะ อันนี้เราดูได้
มันก็ไปนู่นอีกแก
อุ้ย
โอ้ยไม่ขึ้นไปอีก
เอาลุกได้เอาไอ้นี่ได้นะเอาไหม
ดึงไหม
ได้ไหม